สวัสดีครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาลองเปลี่ยนเจ้า ถ่านของรีโมทกุญแจทั้ง Revo ทั้ง Fortuner นะครับตัวที่เป็น Keyless นะครับก็คือจะเป็นกุญแจเนาะก็คืออันเนี้ยผมเปลี่ยนครั้งแรกเลยนะครับก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันพอดีว่าเพิ่งได้รถมาไม่นานนะครับก็เลยจะมาลองเปลี่ยนแต่ว่าได้ศึกษามาบ้างแล้วบางส่วนครับว่าจะทำยังไงบ้างนะครับก็อันดับแรกนะครับก็เราต้องรู้ก่อนว่าถ่านที่ต้องใช้ครับก็คือตัวนี้เนาะ2032เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นรหัสอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะมีเห็น เซเว่นก็น่าจะมีขายครับรุ่นนี้ก็คือลองไปดูครับง่ายๆ2032ไม่ต้องเสียตังค์มากครับ ก็วิธีการนะครับก็คือเราแค่เนี่ยครับ เราจะดึงกุญแจออกเนาะบางคนอาจจะไม่เคยทำเนาะมันต้องเอากดตรงนี้ลงนะครับแล้วก็จะกุญแจออกมา เสร็จปั๊บพอดูตรงนี้ พอเห็นไหม จะมีขีดอยู่ตรงนี้ครับเล็กๆอันหนึ่งนะเราเอาตัวกุญแจนะครับ เอาเข้าไปตรงนี้ เสร็จปั๊บเห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ย มันจะเข้าไปตรงนี้รูเล็กๆพอดี เนาะแล้วเราก็หมุนมันครับ มันก็จะออกมาอย่างนี้เลยง่ายๆครับพอหมุนปุ๊บมันง่ายๆออกง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะด้านนี้ก็จะเป็น ปุ่มกดเนาะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมันครับข้ามไป นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวที่รับปุ่มกดต่างๆนะครับเป็น IC เนาะ ก็เราก็คว่ำเข้ามา ก็จะเห็นกุญแจเห็นแบตเตอรี่ อยู่นี่แหละครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบCR 2032นะครับก็ง่ายมากก็ไม่ต้องทำอะไรก็แค่ถอดเขาออกครับ นะครับมันจะมีขาล็อกอยู่ นี่ ออกยากนิดหนึ่ง พอดีของไม่เคยมันจะเนียนๆโอเคนะครับก็ออกมาแล้วจำไว้นะครับก็คือด้านไหนคว่ำด้านไหนหงายเนาะ ก็คือเราเอาด้านที่มันมีตัวเลขอะครับ หงายไว้ก่อนนะแล้วก็แกะอันนี้มานะครับ ตอนแรกแค่แบตเตอรี่มันจะใกล้หมดนะครับพอดีว่าผมจะไม่ได้ test เนาะว่ามันเปิดได้ปกติขึ้นไหมอย่างเงี้ยครับพอดี ที่รถนะครับมันขึ้นว่าแบตเตอรี่ของตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็เอาของใหม่ครับใส่เข้าไป เนาะพอใส่เข้าไปเสร็จก็ ไม่มีอะไรแล้วก็คว่ำเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เอา หน้ากากครับปิดเข้าไปเฉยๆเลย ไม่มีอะไร นี่นะครับ ก็จะกดได้ นะครับตอนแรกคือแบตเตอรี่มันบอกว่าใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีว่าพรุ่งนี้ที่รถยังขึ้นอยู่ไหมว่ามันใกล้หมดแล้วก็เสียบอันนี้ครับเข้าไปที่เดิม นี่ครับ ทุกอย่างก็เรียบร้อยครับง่ายมากครับอย่าลืมนะครับแบตเตอรี่ก็คือ2032นะครับนะ โอเคแค่นี้ครับผมก็เอาไปทำตามกันครับง่ายๆคลิปแบบง่ายๆเลยทำไม่ยากนะครับก็อุปกรณ์ไม่ต้องมีอะไรก็คือตัวเขาสามารถเปิดได้ตัวเขาเองนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครต้องเอาไปใช้ต่อก็ฝากกดแชร์นะครับถ้าเป็นไปได้กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับปกติก่อนเปลี่ยนแบตแล้วนะครับก็คือถ้ากดปิดแล้วเขาจะบอกว่าแบตเตอรี่อ่อนแต่พอเนี้ยพอเปลี่ยนเสร็จมาแล้วนะครับระดับเครื่องนะครับ ก็จะไม่มีอะไรขึ้นแล้วครับอันนี้ถือว่าโอเคเรียบร้อยครับสมบูรณ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ